สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่เจ็ดร้อยสองของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันทั้งหมด สี่สิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จปกโพนะคะ เนื้อผิวสีเขียวด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปีสองห้าหกสี่นะคะ เรียมกรอบกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะเป็นล็อกเก็ตนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังจะมีฝังเม็ดยานะคะ แล้วก็เส้นเกษาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งสองหน้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ ก็ให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญนั่งพานนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ เหรียญนั่งพานนะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหมือนสมเด็จนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ด้านหลังจะมีปั๊มตาวัดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นยันดวงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ตัวยันอักขระแบบนี้เลย ด้านหน้ามีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเป็นพระสมเด็จนะคะ เก่าแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวสวยๆนะคะ กรอบเก่านะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะหลวงพ่อกล้วยด้านหลังนะคะจะมีเป็นภาพหลวงพ่อแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะเป็นพระยืนวันทานะคะ พระยืนวันทานะคะองค์นี้นะคะเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดแจงนอกปีสามหกนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ วัดจุรามณีนะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะปีสองห้าสี่ห้านะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบสามนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะองค์นี้ปีพศสองห้าหนึ่งสี่วัดคะตึกเชียงหมันนะคะสร้างอุโบสถนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะเป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะคะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะด้านหลังศูนย์ห้านะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ ด้านหลังศูนย์ห้าแบบนี้เลยนะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมหลวงปู่มหาศิลานะคะเหรียญโชคเหนือเมฆนะคะศิรามหาเฮงนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลาเหมือนกันเลยนะคะด้านหลังจะเป็น พระธาตุหมื่นหินนะคะปีสองห้าหกหกนะคะองค์นี้เป็นรายการรายการที่สิบเจ็ดนะคะต่อไปนะคะรายการที่สิบแปดนะคะเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะหลวงพ่อกล้วยด้านหลังเป็นยันตุ๊กตานะคะปีสองห้าหนึ่งสามนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบเก้านะคะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะด้านหลังหมูเก้าตัวนะคะเป็นต่อโค้ดแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะเป็นเหรียญเหนือดวงเอ้ยเป็นเหรียญดวงดีนะคะหลวงปู่ศิลาโรงยาสีน้ำเงินด้านหลังเป็นพระนาคปกนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณสร้างบารมีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ปี สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ ปี หนึ่งเจ็ด นะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญ พระกับดอกบัวนะคะ องค์นี้นะเป็นของหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นเหรียญพระจุฬาลงกรณ์นะคะ เหรียญรอห้าด้านหลังช้างสามเสียนนะคะ รอสอหนึ่งสองเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้นะเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นพระหูยานนะคะพระหูยานองค์นี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เหรียญสิริมงคลนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ นะคะ รายการที่ สามสิบ เป็นพระ ผงของขวัญนะคะ หลวงพ่อปากน้ำนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นเหรียญยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ หลวงปู่มหาศิลาหน้ากากสีทองนะคะ เนื้อผิวเหมือนเนื้อนวะเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พิมพ์จัมโบ้นะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นพระปิดตาพังพกานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้นะเป็นรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สามสิบห้า นะคะ เป็นพระเสือนะคะ เป็นเสือรอนะคะ หลวงพ่อวงนะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบห้า นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นพระ พุทโธน้อยนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระรอดนะคะ พระรอดนะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หน้ากากสีทองนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เป็นเหรียญทรงหยดน้ำนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าศูนย์สามนะคะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบรรณอิฐนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นเหรียญเสมากรอบสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ